ท่านใดที่ทำเกษตรนะครับ ต้องฟังครับ เกษตรกรท่านใดนะครับ ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเกษตรนะครับ หรือท่านไม่แน่ใจว่าท่านนั้นลงทะเบียนเกษตรแล้วหรือยังนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่เสียสิทธิ์รับเงินเยียวยาจากทางรัฐนะครับ และเอกสารใดบ้างนะครับ ที่เกษตรกรนะครับ ต้องมาใช้ยื่นเพื่อขอขึ้นทะเบียนเกษตรนะครับ คนที่เคยขึ้นทะเบียนเกษตรไว้แล้วนะครับ ไม่ยากครับ นำแค่บัตรประชาชนกับทะเบียนบ้านครับ มากรอกข้อมูลนะครับ เพื่อปรับปรุงให้เป็นข้อมูลปัจจุบันครับ แต่เกษตรกรนะครับ ที่จะขอขึ้นทะเบียนรายใหม่นะครับ ให้นำเอกสารนะครับ ที่แสดงว่าท่านปลูกอะไรที่ไหนอย่างไรนะครับ นำเอกสารนั้นนะครับ ให้ผู้นำหมู่บ้านแต่ละพื้นที่นะครับ เซ็นรับรอง ซึ่งกรมส่งเสริมเกษตรนะครับ แจ้งมาว่านะครับ ท่านไม่ต้องเดินทางไปยื่นเอกสารด้วยตัวเองนะครับ ให้ท่านนะครับนำเอกสารนะครับ ยื่นแก่ผู้นำหมู่บ้าน หรือเกษตรอาสาในพื้นที่ของท่านได้ครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ท่านสามารถยื่นเอกสารนะครับ ที่เป็นแบบฟอร์มที่เรียกว่า ทบก.1 นะครับ ซึ่งเป็นเอกสารขึ้นทะเบียนเกษตรนะครับ และแสดงบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะครับ และแจ้งรายละเอียดต่างๆนะครับ ไปยื่นแก่ผู้นำหมู่บ้านหรือเกษตรอาสาในพื้นที่ของท่านได้ครับ พอท่านยื่นเอกสารแล้วนะครับ ผู้นำหมู่บ้านและเกษตรอาสานะครับ จะรวบรวมเอกสารเพื่อส่งเจ้าหน้าที่ที่เกษตรอำเภอครับ และทางเกษตรอำเภอจะตรวจสอบและคีย์ข้อมูลเข้าระบบ แล้วจะวางแผนในการไปตรวจสอบและประชาคมต่อไปครับ